ครับตอนนี้เอาทีมงาน partner ผมไปเป็นแบบแล้ว แกกำลังแก้ผ้า เซ็นเซอร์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 อย่าดูจะดูผมแก้เอาว่า
ใหญ่ไหมครับ
ก็ไม่เล็กนะไม่หมายถึงว่านะหุ่น แบบปะโทไปเถอะ นะอยากจะนวดแล้วนะพูดถึงเริ่มเมื่อยแค่เดินผ่านหน้าร้านก็เมื่อยแล้วนะครับแต่เราก็จะพยายามสื่อสารแบรนด์ให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้ในแบบที่เป็นวัตถุโบราณนิดนึงนะอุ้ยขาวจั๊วเลยว่ะเฮ้ย สวัสดีครับพบกับ Johnstocker เช่นเคยครับกับรายการจ้างก็ดีฟรีก็ได้นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ร้าน Abloom นะพูดถูกไหมพูดถูกไหม Abloom ใช่ไหม Abloom massage นะครับทางร้านได้ลงทะเบียนจากลิงก์ของเราไปว่าให้มาถ่ายเกี่ยวกับบรรยากาศร้านใจกลางกรุงเทพนะครับที่ห้างเทอร์มินอล21นะครับก็อยู่ใจกลางจริงๆเลยนะครับอยู่ชั้น3นะครับก็ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศก็น่าอยากจะนวดแล้วนะพูดถึงเริ่มเมื่อยแค่เดินผ่านหน้าร้านก็เมื่อยแล้วนะครับก็วันนี้เราก็จะถ่ายผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับที่มีว่าเขาจะมีนวดอะไรบ้างนะครับก็เขาก็จะได้วิดีโอ sales kit นะครับไป เป็นนวด 1 2 3 4 อะไรพวกนี้นะครับแล้วเราก็จะพยายามสื่อสารแบรนด์ให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขามีอยู่ในร้านแล้วกันนะครับรวมถึงพนักงานนะครับแต่ละคนก็น่าจะมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกันเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตอนนี้ น้องในทีมกำลังเตรียมกล้องอยู่นะครับเราจะได้เริ่มถ่ายด้านหน้าก่อนนะครับให้ดูบรรยากาศ first touch เข้ามาว่าครั้งแรกเป็นยังไงบ้างสวยงามขนาดไหนนะครับโอเค ครับหลังจากเราเดินสำรวจรอบร้านแล้วก็จริงๆไม่ใหญ่มากนะครับรับลูกค้าได้ประมาณมี6เตียงนะครับที่จะรองรับลูกค้านะครับใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาได้นะครับรู้สึกว่ามี service อะไรบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ก็คือก็จะมีการตอกเส้นนะคะ ช่วยลดอาการปวดได้ดีค่ะ ก็คือมันจะลึกได้ตรงจุดกว่าการนวดใช่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบนวดหน้า lifting ยกกระชับนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดหน้าอย่างล้ำลึกอะค่ะ ใช่ หลักๆก็จะเป็นการตอกเส้นเนี่ยแหละค่ะที่จะแบบว่าเป็นตัวแบบว่าช่วยให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายนะคะ ความเมื่อยล้าความตึง แล้วก็ระยะเวลาในการนวดเนี่ยนะคะ ก็จะมี 15 นาที 30 นาที ชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นทั้งตัวประมาณเนี้ยค่ะ
ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ 15 นาที 300 30 นาที 500 60 นาทีก็ 1,000 เนาะก็แต่ละคอร์สก็จะเป็นไปมีโปรแกรมไปตามอาการลูกค้าประมาณนั้นหลักๆ
ใช่
เน้นๆเลย สัก 2 อย่างมีอะไรบ้างครับ อยู่นี่
เป็นตอกเส้นค่ะใช่ตอกเส้นแล้วก็ทำหน้า lifting
ตอกเส้น เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะใช่มันเหมือนการแบบ
ไม่เจ็บเนาะ เฮ้ย ต้องลองต้องลอง
เป็นแค่แบบสั่นสะเทือนค่ะ
อ๋อ
สั่นสะเทือนแบบว่าระหว่าง
ไม่ถึงกับแผ่นดินไหวนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบแผ่นดินไหวก็น่าจะนี้ปกติก็ชอบนวดอยู่แล้วครับ
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้คงต้องลองดูหน่อย
ค่ะ
นะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็แต่ก็มี service เยอะนะ มีหมดทุกอย่างเลยเนาะดูจากเมนู
ค่ะอันนี้ก็คือเช็คเบื้องต้นว่าลูกค้ามีโรคประจำตัวอะไรไหมที่จะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีท้องใช่
อ๋อ ต้องเช็คก่อน อ๋อต้องเช็คดูก่อนต้องตรวจสอบ
ใช่บางท่านมีเหล็กฝังเหล็กอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะทำระหว่างตรงนั้นค่ะอย่างเช่นการตอกเส้นก็คือทำขัดจากกระดูกอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือน
ครับ เอาไหว้เลยครับไหว้เลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ใหม่ 3 2ครับตอนนี้ก็กำลังมาถ่ายทำเรื่องว่า มีอะไรบ้างนะครับมีสองอย่างมีนวดหน้ากับนวดตอกเส้นนะครับ ก็คงจะ ประมาณนี้แหละอย่าซ้อมกันก่อนซ้อมกันก่อนเขาบอก อย่าซ้อมหนักนะน่วม ครับตอนนี้เอาทีมงาน partner ผมไปเป็นแบบแล้ว แกกำลังแก้ผ้าอยู่ เซนเซอร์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 อย่าดู เฮ้ยมีคนปิดให้ด้วย อดดูเลยอะ ไม่ครับพูดเล่นพูดเล่น <laughs> ก็คงไม่น่าดูเท่าไหร่หรอกผมว่าไม่ดูไม่ต้องดูหรือจะดูผมแก้เอาว่า
ใหญ่ไหมครับ
ฮะ ก็ไม่เล็กนะ ไม่หมายถึงว่านะหุ่น แบบปะโทไปเถอะ ตามเล็บนะ นี่นะ
อันนี้เราไม่เอาน้ำมันนวดนะเราเอาน้ำมันพืชนะครับ
นี่นะ อันนี้นี่ช้าๆก่อนจะลงน้ำมันขอแบบนะนี่มันมีแบบรูปมือแบบเดี๋ยวนะ
ได้ค่ะ
มีรูปมือรูปอะไรไหมโอเค โอ้ยอยากยิ้มก็ยิ้มไปเลยเร็วๆนะพวกผมรอกระทืบอยู่
หน้าแก่ๆเป็นหน้าสวยๆก็
ก็หลับตาจินตนาการไปพี่เอ้ย
แต่งหน้ามาสวย
สุดท้ายแล้วก็เราไม่ได้ใช้นางแบบที่นี่นะครับเราใช้นายแบบที่เป็นวัตถุโบราณนิดนึงนะอุ้ยขาวจั๊วเลยว่ะเฮ้ย แบบนี้แหละครับแบบนี้แหละครับ
แบบนี้ดีกว่านะคะ
แบบนี้ครับครับผม
งั้นเดี๋ยว ขอถามเรื่อยๆเนาะ
ครับครับได้ครับอุ้ยสวยเลยอ่ะนี่ จำเลยอ่ะใช้มือก็ลูบแบบนี้ก่อน
ตอนที่ไป ตอนที่ไป
เดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่ใจเย็น
ต้องถ่ายต่างหากไหมมือรูป
ต้องถ่ายต่างหากก็ได้ เดี๋ยวนะ มันอาจจะได้หลายเทคหน่อยนะครับค่อยๆค่อยๆอันนี้ไปเดี๋ยวเพิ่งครับพี่แป๊บนึงคือมันต้องตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวให้น้องเขาให้สัญญาณครับพี่ action ครับ โอเคครับพร้อมครับ5 4 3 2 action ครับ โอเคไปเลยครับรูปมาเลย ปึ๊ด โอเค ครับ รีดแบบนี้เลยโอ้ยสวย
ได้เลยครับ
รีดเลยครับรีดเลย เดี๋ยวเอาซีนเดิมซีนแรกครับ อยู่ฝั่งนี้นะเอานี้ไปเรื่อย
แล้วให้อันนี้แถม
ครับครับ
ไม่เท่ากันเดี๋ยวมือเบี้ยว
เอาขอมือวางตรงนี้ก่อนพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเติมออยก็ได้ครับ
มือมันไม่ไป
อ๋อโอเค
ไล่ตามมือเลย
วางมือตรงนี้ก่อนได้พี่แป๊บหนึ่งนะครับ พร้อมครับ5 4 3 2เอาอะไร
โอเค3 2 1 action ครับ
ไปเลยครับ นี่
เดี๋ยวขอกลับไปอีกรอบนึง มันค่ะโอเคอย่าเพิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ ตั้งมือก่อนได้ไหมครับโอเค3 2 1
ออกมาเลยครับ อีกรอบไหม ท่านี้ครับ5 4 3 2ไปเลยครับเรื่อยๆครับ ไล่มาใหม่ครับ ขอน้ำหนักเพิ่มหน่อย ให้มันแบบ
อันนี้อันใหม่ ยังไม่หลุด ถ้าหลุดเดี๋ยวทำใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
พร้อมครับ
5 4 3 2 action
มีนะคะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้งานโทรศัพท์
อืม
เซลล์ ขายของออนไลน์ การนวดมือ การนวดนิ้ว มันสามารถทำให้ลดปัญหาของการปวดเมื่อยของนิ้วได้ค่ะ
อืม พอยุคนี้สมัยนี้ทุกคนใช้ นิ้วใช้มือกับมือถืออยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เราต้องหมั่นดูแลและห่วงเขาด้วย
นิ้วมันจะล็อกง่ายๆ
ใช่ค่ะ แค่รักเขาห่วงใยเขา
ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรื่องการนวดการตอกเส้นมาแล้วนะครับ ก็ที่เป็นที่เด็ดตรงของตรงนี้แล้วกัน ก็จะเป็นเรื่องของนวดหน้าด้วยนวดหน้าแล้วอะไรบ้างครับ
ก็คือที่เนี่ยค่ะเราจะมีพิเศษก็คือเราจะมีการกัวซาหน้าด้วยนะคะ ก็คือ
กัวซาหน้า
ใช่ค่ะการกัวซาหน้าเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการ lifting นะคะเป็น lifting แนวแบบธรรมชาติค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะมันก็จะช่วย drain น้ำเหลืองบริเวณใบหน้าด้วยค่ะมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องบริเวณหน้าที่อาจจะแบบบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถ drain มันเป็นแบบวิธีแนวธรรมชาติค่ะก็คือสวยจากข้างในแล้วก็เราก็ผสมผสานนะคะ ด้วยการที่เราอะมีเครื่องช่วยทำความสะอาดผิวหน้าแบบบางทีอะเราล้างหน้าทุกวันใช่ไหมคะสาวๆก็จะรู้ว่าเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยบางทีเราทำความสะอาดอาจจะไม่หมดใช่ค่ะแล้วก็มาตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าพอเราทำความสะอาดหน้าได้ล้ำลึกขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าเวลาสาวๆทาครีมหรืออะไรเงี้ยค่ะครีมมันจะดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะใช่
ผู้ชายก็ทำได้
ได้ค่ะได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆ ความงามเป็นเรื่องของทุกคนค่ะไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียว
หน้าด้านๆอย่างผมทำได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ในทีมมาลองแล้วกันพี่ปิ้นมา คือเป็นหนูทดลองนะครับ แต่เดี๋ยวไปบาร์โฮสก็จะให้แกลองครับ
บางคนเปลี่ยนเป็นคนนี้แล้ว
อ๋อ
โอเคโอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยครับ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ
โอเค
<laughs>
ถ่ายกับน้อง
โอเคค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ถ่ายทำกันอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรเยอะมาก ก็ไม่ได้มี product อะไรมาก ก็เอาแบบสั้นๆนะครับ มีอยู่2คลิป เดี๋ยวเราไปดูคลิปนั้นกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยกันครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่อับรูม ศูนย์นวดตอกเส้นชั้นเยี่ยมใจกลางกรุงเทพ การเดินทางมาที่ร้านอับรูมแสนง่ายดายนะครับ เพราะติดกับ BTS อโศกแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น 3 เทอร์มินอล 21 อโศกได้เลย เรามุ่งมั่นมอบประสบการณ์ผ่อนคลายที่ไม่เหมือนใคร พนักงานนวดของเรามีความเชี่ยวชาญและเป็นมืออาชีพทุกคนนะครับ พร้อมจะดูแลคุณด้วยเทคนิคนวดตอกเส้นแบบดั้งเดิม เหมาะสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาต่างๆ เช่น ปวดคอ บ่า ไหล่ ปวดหลังส่วนล่าง อาการไม่สบายตามแขนขา ปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาท และเมื่อยล้าที่เท้า การนวดตอกเส้นจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริการของเราไม่เพียงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเท่านั้น แต่ยังช่วยสนับสนุนปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ ลดความเครียด และส่งเสริมสุขภาพองค์รวม ไม่ว่าคุณจะเผชิญความเครียดจากการทำงาน อาการปวดเรื้อรัง หรือเพียงต้องการแค่ผ่อนคลาย เรามีโปรแกรมที่เหมาะกับความต้องการของคุณ สนใจลองสัมผัสประสบการณ์นวดตอกเส้น เชิญมาที่ Abloom massage รับรองไม่ผิดหวัง จองนัดหมายได้แล้ววันนี้ โทร 0661298288 แล้วพบกัน